ชนคนข้ามทางม้าลายอะไรเงี้ย
ประเทศไทยถึงเป็นแบบนี้ไง
ถ้าพูดตรงๆก็เอามาแบบไม่กี่ร้อยไม่กี่พันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทนไปอีก 7-8 ปีอะไร
แม่งไม่มีสิทธิ์มากำหนดชีวิตคนอื่นเลยว่าจะอยู่หรือจะตายเข้าใจปะ
ไม่มีสิทธิ์
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพวกเรา FRIENDSTUBE แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในรายการ แล้วฉันเดาอะไรได้ไหม EP นี้มันเราก็ถึงอ่ะ EP ที่2อ่ะใช้คำว่าถึงเลยเหรอ วิธีการเล่นง่ายมากเลยครับ
ก็คือเราจะโยนคำถามให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับเราจะให้คนที่เหลือเนี่ยเดาว่าเพื่อนคนนั้นน่ะจะตอบว่าอะไรนะครับจะมีอยู่2 choice
เราก็ต้องมาเดาใจเพื่อนๆไงว่าเพื่อนสนิทของเราแบบมันจะตอบอะไรวะ แล้วคนที่ได้รับคำถามนะครับ ก็ต้องตอบเป็นคนสุดท้ายเหมือนเป็นการเฉลยว่าเพื่อนเดาถูกไหมอะไรเงี้ยมาเราไม่เสียเวลาเราไปเล่นกันเลย
คำถามแรกนะครับถามน้องเบฟถ้าเกิดว่าเบฟเนี่ยเป็นตำรวจแล้วใครสักคนหนึ่งในเนี้ยขับรถเมาไปเจอด่านเปิดกระจกมาปุ๊บเจอเบฟสวัสดีครับ คิดว่าเบฟจะช่วยเพื่อนหรือจะจับเพื่อนเข้าคุก
คำตอบแรกก็คือก็น่าจะนั่งรถมาด้วยกัน
เมาด้วยกันมากอันนี้เยี่ยมาก
จากเพื่อนผมแล้วเนี่ยเขาเป็นคนรักเพื่อนเนี่ยเขาไม่จับหรอก
ประเทศไทยถึงเป็นแบบนี้ไงเพราะมีคนแบบมึงและมึงอ่ะอิด
รู้สึกว่าคำถามนี้แม่งมันชั่งระหว่างความถูกต้องกับคำว่าเพื่อนเว้ยถ้าเป็นพี่เบลจริงๆเขาจะเลือกช่วยเพื่อนถึงแม้มันจะผิดกับความถูกต้องก็ตามแต่ว่าไอ้เหี้ยถ้ามีคนอย่างนี้ในประเทศไทยแม่ง
ไม่คือมันถูกต้องตามที่ไอแว่นพูดเลยครับคือในกรณีนะผมคิดว่าอะไรที่ไม่ร้ายแรงจนเกินไปอ่ะผมว่าพี่เบ๊บอ่ะอาจจะแบบปล่อยผ่านได้เว้ยเพื่อเราไปขับรถชนใครสักคนเงี้ยไอ้เหี้ยมันก็ผ่านไม่ได้ถูกป่ะไอ้เหี้ยใครจะปล่อยผ่านมาชนคนข้ามทางม้าลายอะไรเงี้ย
แล้วคนข้ามทางม้าลายเขาทำอาชีพอะไรวะ
เป็นหมอหรืออะไรนะจำไม่ได้ละกูก็เลยตอบว่าช่วยเพื่อนครับ
แต่ละคนทำให้ผมหมดหวังในประเทศนี้ก็ขึ้นชื่อว่าคนไทยนะคนไทยใจดียิ่งเป็นเบฟเนี่ยใจดีหนักเลยเบฟช่วยเพื่อนแน่นอนขอพักคำตอบเลย
บอกเลยก็กันนะจริงๆก็ผมเลือกจะช่วยเพื่อนอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าเฮ้ยถ้าตอนนั้นแบบมันเมาหนักมากอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่จับก็ได้เราอาจจะอาสาเราขับไปส่งเองไงมันเป็นเพื่อนเรา
พ่อกูเนี่ยจะพกอย่างหนึ่งติดท้ายรถเสมอ M100 ผ่าน M100 ท้ายรถผ่านฉลุย
ก็แบบอ่ะตาขวดแล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็นั่นแหละตอบว่าก็ช่วยเพื่อนนั่นแหละถ้ามันเมาหนักก็เราคงไม่ปล่อยให้เขาขับต่อหรอก
นั่งพักกินก่อนอยู่ที่ด่าน
นั่งกินด้วยกันนั่นแหละที่ด่านอะไรเงี้ยเป็นคำถามที่2นะอันนี้เป็นคำถามของน้องแชมป์สมมติว่าน้องแชมป์เนี่ยโดนซื้อเสียงเนี่ยคิดว่าแชมป์เนี่ยจะยอมทำไหมหรือว่าไม่ยอม
เยอะไหม
ก็เป็นจำนวนหนึ่งไงที่แบบเป็นเงินก้อนอ่ะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ย
เด็กที่ใส่ซื่อซื่อตรงเป็นคนดีอย่างแชมป์เนี่ยคิดว่าจะไม่น่ารับเงินเลยด้วยซ้ำเข้าใจนะสถานการณ์บ้านเราถ้าไม่รับเงินเดี๋ยวก็จะโดนเขาคอมเมนต์แบบเป็นผู้มีอำนาจนิดนึงแต่แชมป์ก็เลือกที่จะรับแต่ไม่กล้าให้
อ๋อ กูเหลี่ยมไปอีก
เหลี่ยมหนักเลยคนนี้ไปเลยน้องแว่น
คำถามคืออะไรนะ ระหว่างจะเอาเงินหรือไม่เอาใช่ไหม ผมเลือกว่าไม่เอาเพราะว่าเงินแค่นี้แต่ว่าถ้าเลือกเกี่ยวกับการปกครองในประเทศให้เศรษฐกิจมันสามารถพัฒนาไปต่อได้ผมว่าไอ้นี่มันเลือกเศรษฐกิจพัฒนาไปต่อได้
ก็เห็นผลแล้วใน 7-8 ปีที่ผ่านมา
มันกูตอบอะไรไป ไม่เอาเงิน
ไม่เอาเงินไม่เอาเงิน
จากที่ทุกคนพูดมาครับผมคิดว่าข้อนี้คำตอบมันคือ 99 เฮด
99 เฮดคือเหี้ยเหรอ
จากที่ฟังทุกคนพูดมานะก็เป็นไปได้ที่แชมป์เนี่ยที่จะเลือกไม่ขายด้วยความที่เนาะมันก็เป็นแบบคนรุ่นใหม่ด่าอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยก็คงไม่น่าจะไปขายอะไรหรอกแต่คิดว่าแบบการที่แบบเลือกคนที่เราอยากจะเลือกมันอาจจะส่งผลในอนาคตที่ดีกว่าก็ได้ถ้าพูดตรงๆก็เอามาแบบไม่กี่ร้อยไม่กี่พันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทนไปอีก 7-8 ปีอะไรเสียเวลา
เป็นคำตอบที่ดีสำหรับผมผมมองว่าเงินที่ได้มาเนี่ยคุ้มไหมแบบว่าบ้านเราอะต้องการขนาดนั้นไหม
ไม่คุ้มมันไม่มีอะไรคุ้มไม่
สำหรับน้องแชมป์เนี่ยผมเรียกว่าอาจจะไม่รับถ้าสมมุติเรารับมาแล้วในอนาคตข้างหน้าเราก็ต้องเสียไปอยู่ดีป่ะเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่อะไรเงี้ยมันก็เสียโอกาสหลายๆอย่างไป
ดึงเงินอนาคตมาใช้
ใช่
เฮ้ยนี่กูชั่วอยู่คนเดียวเลยนะ
กูอิ่มเอมมากเลย <laughs> แบบคำตอบกูแบบมันเหลือทางเดียวอ่ะมันต้องดูจำนวนเงินก่อน
ไอ้เหี้ยเงินแค่ไม่กี่บาทมันไม่สามารถซื้อกูได้
200,000 พอ
ก็โอเคนะ
ไม่ว่าจะเลือกอะไรอ่ะคือทุกคนมันสามารถหาเหตุผลให้ตัวเองได้อยู่แล้วเว้ยไม่ว่าจะทางที่ดีหรือทางที่แบบไม่ดีมันไม่คุ้มหรอกกับเวลาที่เอาแบบอนาคตประเทศไปแลกอะไรเงี้ยผมเลือกที่จะ
ไม่รับ
แล้วมึงจะมาดักกูทำไมเนี่ย ผมเลือกที่จะไม่รับครับคือการที่ผมตอบแบบนี้คือ
เอาหล่อเลย
ไม่ผมถ้าผมให้ผลขนาดนั้นแล้วผมไม่เอาแล้วเอาลงเอาหล่ออะไรอ่ะปกติก็หล่ออยู่แล้ว
มาถึงคำถามของน้องอิดนะครับถ้าอิดเนี่ยอยู่ในเรื่องนารูโตะและเลือกไปได้2ตัวละครระหว่างนารูโตะกับซาสึเกะอิดจะเลือกเป็นอะไรให้ทุกคนเดา
ทำไมของผมแม่งเบียวจังวะ
ต้องพูดให้คนดูเข้าใจก่อนนะว่านารูโตะทุกคนน่าจะเคยดูกันแหละเนาะนารูโตะเขามีจุดมุ่งหมายอ่ะที่จะเป็นโฮคาเงะโฮคาเงะก็หมายถึงแบบการเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยต่อมาซาสึเกะมีความแบบเป็น bad boy bad boy หน่อยคิดว่าไอ้แว่นอ่ะเลือกที่จะเป็นนารูโตะเว้ยเฮ้ยเฮียมันจะเป็นปะวะ ใช่แว่นเป็นเหรอ ผมว่าหมู่บ้านอาจจะเจ๊งแต่ในทางที่ดีก็อยากให้มันเป็นนะมัน ถึงว่ามันจะดูแล ไงก็ไม่น่าจะเท่าตอนนี้แล้วนะ <laughs> ผมก็เลยตอบว่ามันเลือกที่จะเป็นซาสึเกะครับไปเป็น
นารูโตะ
มึงไปเป็น bad boy bad boy ของมึงเลย
พูดไม่ได้ก็ใส่เยอะ
โอเคนาโตะ
จบแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> อย่างที่แอมบอกว่านาโตะเขามีจุดมุ่งหมายของเขาเป็นคนรักเพื่อนมากๆนะไปตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยส่วนซาสึเกะเนี่ยเหมือนก็ออกแนว bad boy นะแบบ
ไอเนี่ยพอซากุระเขาบอกชอบแล้วแบบเรายังไม่อยากมีใครวะอะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้
ของกูมันยาวจังวะ
น่าจะเป็นนาโตะมากกว่าจากนิสัยน้องอิดแล้วแบบน้องอิดเป็นคนรักเพื่อนไงอะไรอย่างงี้แบบ
ผมมองว่าถ้าอิดจะเลือกเป็นนะผมมองเป็นซาสึเกะนะหัวฟ้าเท่ เอาตรงมันเป็นตัวละครที่มันค่อนข้างลึกอยู่นะเพราะว่ามันอารมณ์มันเบี่ยงแล้วมันก็มีหลาย mood ในตัวเองอ่ะพูดว่ามันมีจุดมุ่งหมายไหมคือมันเป็นตัวละครที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกับนารูโตะเลย คือมันอาจจะมีคนละวิธีกันแต่ว่าด้วยความเป็นซาสึเกะมันอาจจะมีความแบบลึกลับอะไรอย่างนี้ลึกลับลึกลับ
สำหรับผม
คนสุดท้ายแล้วมา
แน่นอนว่าเห็นเสื้อก็รู้แล้ว ผมจะเท้าความให้ฟังก่อนว่าทั้งสองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไง ก็คือซาสึเกะเนี่ยมันเป็นเด็กที่สูญเสียครอบครัวทางบ้านมันก็เลยโกรธเกลียดทุกคนเกลียดพี่ตัวเองก็ทำอะไรเพื่อเป้าหมายของตัวเองมุ่งมาที่เป้าหมายของตัวเอง ส่วนนารูโตะเนี่ยมันก็ถูกทิ้งเหมือนกันอยู่คนเดียวเหมือนกันแต่นารูโตะเนี่ยจะมีความเห็นใจคนอื่นเยอะก็เหมือนว่าอยากเป็นโฮคาเงะหรือผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเพื่อให้ทุกอย่างให้ทุกคนมันดีขึ้นอ่ะคนที่อยู่จุดต่ำสุดอ่ะจะเห็นปัญหาทั้งหมด แต่อะไร
แต่เฮียนี่น่าจะแก้ไขเฮียอะไรไม่ได้
แต่อยากให้ดูคือซาสึเกะเนี่ยอยากเป็นโฮคาเงะทีหลังเพราะว่าด้วยความเบียวอะไรของมันก็แล้วแต่ผมคิดว่าคนอย่างน้องอินเนี่ยเป็นเด็กเบียวแบบซาสึเกะ เพราะว่า bad boy bad boy ไง เลือกซาสึเกะครับ
ไอ้ที่ตอนนี้คือทุกคนต้องเอาคำว่า bad boy ออกไปก่อนด้วย ไม่เกี่ยวอะไรเลย ผมรู้สึกว่าตัวละครสองตัวมันมีเป้าหมายคล้ายๆกันนารูโตะอะอย่างที่พี่ไม้บอกก็คือมัน
รักทุกคนช่วยทุกคน
ใช่ใช่ใช่แต่ส่วนตัวของผมอะผมก็ไม่สามารถนำใครได้หรอกไม่เจ๊งผมว่าเจ๊งงั้นผมขอเลือกซากุระครับ
ไม่มีซากุระไม่มี
งั้นผมเลือกนารูโตะเพราะว่าผม
จากความหมู่บ้านเจ๊งเว้ยไปเว้ย
เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะรักเพื่อน
แต่เขาไม่ค่อยรักครอบครัวนะตอนแรกเขาทิ้งลูกทิ้งเมียมาบริหารหมู่บ้านเลย
นะ
เลือกซาสึเกะครับแม่ง bad boy
bad boy bad boy นะ
พอแล้วกูอยาก bad boy แล้ว
คำถามของน้องแฟรงค์นะครับก็คือว่าน้องแฟรงค์เนี่ยจะเห็นด้วยกับธานอสไหมที่จะดีดนิ้วให้ประชากรหายไปครึ่งจักรวาลเหตุผลที่ธานอสมันดีดเพราะว่าคือคนมันล้นเกินไปแล้วเพราะแบบว่าทรัพยากรไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือไปดูกันมาคิดว่าแฟรงค์เห็นด้วยไหม
แฟรงค์อาจไม่เห็นด้วยถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้จักรวาลเป็นไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะคนมันก็ได้อยู่ไปอีกหลายๆปีอ่ะอย่างน้อยอ่ะ
ก็คิดว่าเห็นด้วย เพราะว่าถึงจุดที่คนเรามีอำนาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาเนี่ยแก้ได้ด้วยวิธีนี้แล้วเรามีอำนาจแฟรงค์ก็เลือกที่จะทำเพราะว่าอาจจะเป็นทางที่ง่ายและเร็วที่สุดดีที่สุดประมาณนั้นครับ
คือผมไม่สนพี่แฟรงค์ด้วยเอาดิ <laughs> ผมเอาฉีกเลยผมไม่สนพี่แฟรงค์ด้วยพี่แฟรงค์เรื่องอะไรอะแต่ผมคิดว่านะไอ้ธานอสเนี่ยแม่งไม่มีสิทธิ์มากำหนดชีวิตคนอื่นเลยว่าจะอยู่หรือจะตายเข้าใจปะ
ไม่มีสิทธิ์มันดี
ผมคิดว่าแบบมันเป็นใครอะที่มันมากำหนดชีวิตเราว่าเราจะเป็นหรือเราจะตายเข้าใจปะคือคนนะเว้ยหายไปอะไม่ใช่แบบเศษหินนี่ ที่ดีดนิ้วแล้วหินหายไปนั่นแหละไม่ว่าแม่งจะมีอำนาจมีพลังมีก็คือแม่งไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้เว้ยผมก็เลยเลือกที่จะแบบไม่เห็นด้วยกูไม่รู้ด้วยพี่แฟรงค์เลือกอะไรแต่กูไม่เห็นด้วย
เพื่อนมาขนาดนี้แล้วไป
ไม่ผมคิดว่าดีดแต่เปลี่ยนเป็นแบบเพิ่มทรัพยากร เราก็เพิ่มทรัพยากรขึ้นดิ
ไหนๆก็ทำได้ขนาดนั้นแล้วเราใช้สมองหน่อย
ถ้าสมมติดีดแล้วคนหายได้คือมึงจะดีดอะไรก็ได้แล้ววะ
มึงเปลี่ยนความคิดธานอสอะ
สรุปเห็นด้วยไหม
กูตอบอะไรวะ ตอบว่าเห็นด้วยแต่เปลี่ยนเป็นดีดอย่างอื่น
ก็แปลว่าไม่เห็นด้วย
ใช่ไม่เห็นด้วยกัน
คือเขาให้นิยามอะไร Infinity Stone ได้ยังไงคือทำได้ทุกอย่าง
<laughs>
ไม่รู้
กูก็ไม่รู้
ไม่รู้ไงถ้ามันแบบถ้ามันจะเปลี่ยนได้ทุกอย่างจริงมันก็อาจจะมีทางที่มันดีกว่านั้น ดีกว่าที่จะทำให้คนหายไป แต่ถ้ามันเลือกได้แค่ว่าให้คนหายกับไม่หายอะไรเงี้ย
เป็นว่าเลือกได้สมมติเลือกได้แค่
เลือกได้แค่อย่างนั้นดีกว่า
ส่วนตัวกูเห็นด้วยแล้วกัน มันเป็นทางลัดอะทางที่เร็วที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดนะขนาดนั้นประมาณนั้นก่อนที่มันจะ
สายเกินแก้
แย่ไปกว่านี้
หายเลยปะเริ่ม นะครับคำถามสุดท้ายก็จะจบลงด้วยที่พี่ไม้นะโดยคำถามสุดท้ายมีอยู่ว่าถ้าพี่ไม้อ่ะมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเว้ยแล้วแบบขัดแย้งทางด้านการเมืองอ่ะแบบคิดเห็นไม่ตรงกันอ่ะพี่ไม้จะรับฟังเพื่อนคนนั้นไหมมีรับฟังกับไม่รับฟังใช่ผมคนถือไม้นะก็เริ่มจากพี่แฟรงค์แล้วกัน
คิดว่าไม้น่าจะรับฟังก่อนฟังดีไม่ดีค่อยไปว่ากันหลังจากนั้นก็คือของนี้มันน่าจะรับฟังกันได้อยู่
แต่มันแบบ
มันคงไม่ถึงขั้นที่แบบต้องแตกหักเลยเพียงแบบคิดไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ย
ทุกคนเขาก็ต่างมีเหตุผลของตัวเอง
ก็ต่างมีเหตุผลแต่บางเหตุผลเราไม่อาจที่จะเข้าใจ
โอเคตามผมเวลา
ตามมึงคิดว่าไง
เพื่อนกันนะมันคุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้วอะอันนี้เป็นเพื่อนสนิทด้วยใช่ไหม
เพื่อนสนิท
กูว่ามันคงไม่แตกหักกันแบบ
เหมือนเลย
เหมือนเลยดีกว่า
เหมือนเลยเหมือนเลยเไม่รู้จะตอบอะไรเหมือนกันเนี่ย อย่างนิสัยของพี่ไม้นะพี่ไม้เขาเป็นคนที่แบบพร้อมหาเรื่องตลอดเวลาเฮ้ยความคิดเห็นไม่ตรง
การพนันจึงเกิดขึ้น
เกี่ยวอะไร
ไม่ใช่
แต่จริงๆพี่ไม้อาจจะแบบเป็นคนแบบเฮ้ยรักเพื่อนใจไม่เข้าหูนะเต้าแว่นอะไรเงี้ย
อะไรครับเนี่ย
ไม่กำลังสมมุติบทบาทพี่ไม้อยู่คำตอบผมว่ามันเห็นด้วยอยู่แล้วแหละ
รับฟัง
เมื่อกี้
เป็นสนิทด้วยกันไปเลย
กูตอบอะไรไป
เห็นด้วย
เอาจริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่สนิทหรือเป็นใครอ่ะจริงๆเราควรรับฟังเขาก่อนเขาก็มีเหตุผลของเขาแหละเนาะเราก็มีเหตุผลของเราเนาะเราถึงชอบต่างกันไงในความแตกต่างมันก็ยังมีความเหมือนกันอยู่นั่นก็คือมีความคิดเป็นของตัวเอง
โคตรหล่อเลยว่ะ
คิดว่าไม้อ่ะรับฟังแต่แบบว่าพอฟังแล้วอะไรที่มันไม่เข้าหูอ่ะมันจะเถียงกลับทันทีเลยเว้ย based on story ของนิสัยไม้อย่างเงี้ยแม่ยายอ่ะ สมมติเป็นเหตุการณ์จำลองก็คือไม้เนี่ยไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วก็มีแม่เพื่อนอยู่ด้วยไม้เนี่ยคือเวลาแม่เพื่อนเขาพูดอะไรเนี่ยไม่เข้าหูขัดหูอะไรอย่างเงี้ยไม้จะแบบพูด
แม่เลย
สวนไม่ใช่ อินเว้ยไม่ออกแนวเถียงหรอกก็แบบรับฟังแหละอะไรไม่เข้าหูก็จะแบบพูดโผล่ไปเลยอย่างงี้
ก็ถูกทุกคนที่พูดมาถูกหมดก็คือว่ารับฟังแน่นอนและมันต้องรับฟังกูด้วย แน่นอนถ้ามันพูดอะไรที่มันไม่ใช่กูจะพูดให้มันใช่เหมือนกูแล้วถ้ามันไม่เหมือน
อันนี้ออกแนวโน้มน้าวเลย
จะเข้าใจกันหรือไม่เข้าใจกันก็แล้วแต่ก็จะคุยจะรับฟังอยู่พักหนึ่งอ่ะจะเสียเวลาคุยกับมันแต่ถ้าเป็นอีกกรณีนึงอย่างที่แชมป์บอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครใช่ไหมก็ต้องรับฟังเขาแต่ว่าเอาจริงบางคนก็มีค่าให้เราเสียเวลาพอไปเสวนาด้วยแค่กับคนที่สนิทกับเราเราก็ใช้เวลามากพอแล้วประมาณนั้นเราไปเสียเวลาคุยตัวต่อตัวมันไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกก็คือรับฟังครับมันต้องฟังผมด้วย
แล้วเรื่องแม่เพื่อนนี่ยังไง
แม่เพื่อน เราก็ต้องรู้วุฒิภาวะว่าเราอ่ะเราเป็นเด็กเขาเป็นผู้ใหญ่ที่หลังจะพูดจะจาอะไรก็คิดเยอะๆกว่านี้
อันนี้บอกใครเนี่ย
ตัวเองขอโทษครับแม่ แม่ นั่นแหละฮะก็จบกันไปแล้ว
ก็จะแล้วฉันเดาอะไรได้ไหม
EP
ที่2
ของเรานะฮะ
ครับเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ
กดไล
ค์ กดไลค์กดขวากด
ถ้าอยากจะติดตามพวกเรานะครับก็มีทุกช่องทางนะครับบนโซเชียลแค่พิมพ์คำว่า FRIENDSTUBE Facebook IG Twitter High Five อะไรแล้วแต่
ไฮไฟด้วยเหรอ
ตัดออกไปนะไม่เกี่ยว
เก่าไป
ครับ
สปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ครับอยากเข้าได้ครับติดต่อมาเลยครับตามเบอร์นี้เลยEP นี้นะครับเราก็จะจบไปด้วยกับคำคมที่ว่าไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มอ่ะแค่ยิ้มอ่ะก็รักแล้ว สวัสดีครับ
เดียว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。